ชุดนอนสไตล์ Autistic Man เปิดขายแล้ว ลิงก์อยู่ใต้ description และนี่คือฟาร์มปลูกต้นไม้ของผม คือมันช่างกว้างใหญ่ไพศาลมาก ก่อนอื่นเนี่ยผมขอถอนอันนี้ออกไปก่อน ถอนได้ อ่า ถอนได้แบบไม่เสียเงินนะฮะ คือโอ้มันต้องมาไล่ถอนทีละอัน <laughs> คือกว่าจะเสร็จเนี่ยนานขนาดไหนเนี่ย โอ้โห แล้วคือเมื่อไหร่ผมจะปลูกต้นไม้หรือต้นอะไรได้อะ เดี๋ยวถอนไปก่อน อืม ถอนไป คือมัน มันสามารถเคลียร์ฟาร์มได้ไหม คือผมจะต้องมายืนถอนทีละอันแบบนี้เหรอเนี่ย อื้อหือ ประมาณนี้ก่อนแล้วกันนะ ไปที่ shop ฮะ ดูสิ มีต้นไม้อะไรมาขายหรือเปล่า คือมีต้น ต้นพาย ต้นปาล์มหรือเปล่าวันนี้ <laughs> แล้วก็มีต้นอะไรเนี่ย อูลูปส์ อูลูซิปตัน โอ้โห อ่านยากมาก มีต้น rubber ฮะ มีต้น poplar อืม อันนี้ เจ็ดสิบ เอาต้นนี้ก่อนแล้วกันนะ สามสิบ อะ ซื้อมา หมดตูดแล้ว เดี๋ยวกลับมาที่ฟาร์มของเรา ปลูกไว้สักประมาณตรงนี้ อืม คือต้นนี้เนี่ยมันใช้เวลาในการโตได้นานไหม คือไม่มีบอกด้วย เหมือนว่าจะใช้เวลาสักประมาณหนึ่งนั่นเองท่านผู้ชม เอาเป็นว่าระหว่างนี้เนี่ยเราไปดูที่ เดี๋ยวนะ มันโตไวอยู่เหมือนกันนะเนี่ย คือ <laughs> เมื่อกี้เนี่ยกำลังจะไปถือขวานแล้ว คือผมมีขวานขึ้นสนิมอยู่หนึ่งอัน ผมสามารถตัดต้นไม้ต้นนี้ได้ และเหมือนว่าในตอนนี้ผมสามารถตัดได้แล้วใช่ไหม อ่า ตัดมา โอ้ใช้เวลาในการตัดเนี่ยสิบวิเลยท่านผู้ชม คือตัดออกมา อืม ตัดออกมา ต้นนี้เนี่ยผมจะได้เอาไปขายสักที คือต้องการเงินเป็นอย่างมากแล้วตอนนี้ คือ อืม ล้มแล้ว แล้วคือเข้าตัวเลยไหม โอ้ น่าจะเข้าตัวเลยนะฮะ โอเค โอ้ ได้มาแค่ท่อนเดียวเองเหรอ <laughs> คือตัดตั้งนานได้แค่ท่อนเดียว อะ เดี๋ยวลองขายดูสิ ได้เงินทั้งหมดเท่าไหร่พ่อค้า อ่า เซลติดวัน ได้หกสิบห้าบาท คือผมได้เงินมาหกสิบบาทแล้ว เราเนี่ยเพียงพร้อม เพียงพร้อม ในการปลูกต้น อืม คือมีหกสิบบาท อันนี้ห้าสิบ อ่ะ เดี๋ยวลองซื้อต้นห้าสิบมาก่อน แล้วก็มีต้น อืม สิบบาท เอามา คือซื้อมาสองต้นนะฮะ คืออันนี้น่าจะเป็นต้นห้าสิบ อ่ะ เดี๋ยวปลูกไว้ประมาณตรงนี้ แล้วก็ต้นสิบบาท ต้นพาย ปลูกไว้ตรงนี้ คือน่าจะโตไวนะ ต้นสิบบาทใช่ไหม เอาเป็นว่าในระหว่างนี้เนี่ยผมมีในส่วนของบัวรดน้ำอยู่ อันนี้ใช่ปะเนี่ย Basic Gearbox คืออะไรอ่ะ อ๋อ เป็นการสุ่ม สุ่มได้ ได้อะไรอ่ะ คือเป็นกระถางต้นไม้ คือมันเอาไว้ทำอะไร อันนี้กระถางต้นไม้ อ่า มันไม่ <laughs> ไม่บอกด้วยว่าเอาไว้ทำอะไร ก่อนอื่นหน้าฟาร์มเนี่ยมีอะไรไหม หน้าฟาร์มเนี่ยเขาบอกว่าเราสามารถปลูกต้นไม้ได้สูงสุดเนี่ย สามร้อยต้นนั่นเองท่านผู้ชม เอาเป็นว่า อืม น่าจะ อืม น่าจะไม่ถึงหรอกตอนเนี้ย <laughs> ก่อนอื่นเดี๋ยวถอนต้นยงต้นหญ้าออกไปก่อน เพราะว่ามัน มันรกมากเลยอะ สวนของเราตอนนี้ และในตอนนี้เนี่ยผมคิดว่าเรานั้นสามารถตัดได้แล้ว โอเค อันนี้เนี่ยต้นสิบบาท คือตัดมาก่อน อืม ต้นสิบบาท ใช้เวลาในการตัดเนี่ยนานอยู่นะ ต้นหนึ่ง แล้วก็ต้นนี้ อ่า อันนี้เนี่ยต้น สิบห้า บาท ใช้เวลาในการตัดเนี่ย สิบห้า วิ โอ๊ย เดี๋ยวนะ มีก้อนหินผุดขึ้นมาด้วย คือผมว่าผมเก็บไปเยอะแล้วนะ หรือว่าเราเก็บไปมันก็มีผุดขึ้นมาเรื่อยๆ คือแบบนี้แย่แล้ว คือผมเก็บไปเยอะมาก เหมือนว่า <chuckles> ผมไม่เก็บแล้ว อืม เดี๋ยวเก็บอันนี้ไป อะ แต่ที่เหลือเนี่ยผมไม่เก็บแล้ว เฮ้ย ผมได้ต้นไม้มาแล้ว เอาเป็นว่าเดี๋ยวลองไปขายดูซิได้เงินทั้งหมดเท่าไหร่ คือผมขายทั้งตัว อ่า อืม ได้ทั้งหมด หนึ่งร้อยสามสิบสี่ บาทท่านผู้ชม เอาเป็นว่าในระหว่างนี้เนี่ยมันถึงเวลาที่ผมเนี่ยจะต้องซื้อต้นไม้เพิ่ม คือมีต้นอะไรที่มัน เอ้ย อันนี้ เจ็ดสิบ บาท มีต้น สามหมื่นห้าพัน ต้นอะไรเนี่ย สามหมื่นห้าพัน คือเอาต้น เจ็ดสิบ มาก่อนแล้วกัน อืม เอามา โอ้โห ได้ต้นเดียว คืออันต้น ห้าสิบ มาอีกต้นหนึ่ง โอเค ไหนมาลองปลูกดูซิว่าต้น เจ็ดสิบ กับต้น ห้าสิบ เนี่ยมันจะราคาเป็นยังไง อ่ะ ต้น เจ็ดสิบ กับต้น ห้าสิบ คือผมไม่มีในส่วนของบัวรดน้ำอ่ะ เดี๋ยวขอไปดูใน Gear Shop สักหน่อย อ่า Gear Shop ดูซิว่า Gear Shop เนี่ยมีอะไรหรือเปล่า อืม มีอะไรบ้าง Gear Shop นี่บัวรดน้ำ ห้าร้อย คือ Rusty Watering Can คือมัน ห้าร้อย อันนี้เนี่ยเหมือนว่าอะไรมันทำอะไรได้นี่ผมไม่แน่ใจเลยอะ Clumpy Dirt คือนี้ผมไม่แน่ใจว่าทำอะไรได้ท่านผู้ชม ส่วนนี้ อันนี้ อ๋อ เป็น Water เหมือนกัน คือได้คูณสี่ อืม มีแบบว่า อ่า โอเค ผมเข้าใจแล้ว เดี๋ยวก่อนอื่น ก็คือมันทำอะไรได้ Backpack อืม เกียร์ เหมือนว่าเจ้ากระถางต้นไม้เนี่ยจะเป็นตัวให้ปุ๋ยท่านผู้ชม คือเดี๋ยวลองกลับมาดูซิ ปุ๋ยนี่ เดี๋ยวนะ ไม่ต้องให้แล้วมั้ง นั่น <chuckles> น่าจะไม่ต้องให้แล้วแหละ ต้นไม้มันโตขนาดนี้แล้ว เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราเนี่ยรอให้รอบหน้าก็ได้นะท่านผู้ชม และในตอนนี้มาถึงเวลาในการตัดต้นไม้ของผมแล้ว คือเราจะได้เงินเท่าไหร่เนี่ย อันนี้มีต้น เจ็ดสิบ กับต้น หกสิบ ห้าสิบ ใช่ไหม ถ้าผมจำไม่ผิด อ่ะ เดี๋ยวลองตัดมาก่อนท่านผู้ชม ผมว่าเราเนี่ยจะได้เงินเยอะขึ้น เอ้ย หรือว่าผมอาจจะต้องซื้อต้น สิบ บาท ต้น สิบ บาทสัก สิบ ต้นดีไหมเนี่ย คือผมคิดว่ามันน่าจะดีนะ เพราะว่าเราเนี่ยจะได้ต้นละประมาณ ยี่สิบ บาทใช่ไหม เออ เออ เดี๋ยว เดี๋ยวลองดูดีกว่าต้น สิบ บาทสัก สิบ ต้น เอาเป็นว่าในตอนนี้มันถึงเวลาที่ผมเนี่ยจะต้องเอาของมาขายละ คือผมเอาต้นไม้มาขายครับพี่ คือขายทั้งหมดน่ะ ได้ สองร้อยสาม บาทท่านผู้ชม คือมีตังค์สองร้อยแล้ว ผมเริ่มรวยแล้ว เดี๋ยวลองดูซิว่าต้น สิบ บาท สิบ ต้นเนี่ยมันจะเป็นยังไง คือ เอ้ย มีอยู่ เก้า ต้น อ่ะ ซื้อมาให้หมด อืม ซื้อต้นถูกก่อน ซื้อต้นถูกก่อน แล้วก็เอามา อันนี้มาด้วย อ่ะ น่าจะดีกว่า โอเค เดี๋ยวลองปลูกดูซิว่าต้นถูกๆเนี่ยมันจะดีหรือเปล่า อืม ปลูกไว้ตรงนี้ ปลูกไว้ ปลูกไว้ คือเราจะได้ของหลายชิ้นไง อ่ะ ปลูกไว้ มันโตไวด้วยนะ อันนี้มันโตไวแบบโตไวมาก อืม ปลูกอันนี้ อืม ปลูกมา ปลูกมาเรื่อยๆ ปลูกมาเยอะๆ แล้วเหมือนว่าเจ้าต้น สิบ บาทเนี่ยมันจะโตไวมาก คือมันแบบว่าไวแบบไวอ่ะ อ่ะ เดี๋ยว เดี๋ยวลองเอาปุ๋ยดูดิ ปุ๋ยนี่มันเป็นยังไงอ่ะ มัน มัน <laughs> มันคืออะไรวะ คือผมลงไปแล้วด้วยท่านผู้ชม คือถ้าปุ๋ยผมลงไปแล้วอะ แล้วคือผมไม่รู้ว่าระยะเนี่ยมันอยู่เท่าไหร่ แล้วคือมันทำอะไรได้ผมก็ไม่แน่ใจอะดิ เอาเป็นว่าช่างมันแล้วกันนะ ก่อนอื่นน่าจะถึงเวลาที่เราเนี่ยสามารถเก็บเกี่ยวได้แล้วหรือเปล่า ยังไม่ได้ ยังไม่ได้เลย และในตอนนี้มาถึงเวลาในการเก็บเกี่ยวแล้วฮะ คือมันตัดนานอยู่นะ ผมอยากเปลี่ยนขวานละ คือขวานนี่มันราคาเท่าไหร่ยังไม่ได้ไปเช็คในร้านค้าเลยท่านผู้ชม อืม ตัดอันนี้ออกไป โอ้โห มันใช้เวลานานมากเลยเนี่ย คือต้นละประมาณเกือบสิบวิเลยอะ คือนานนานกว่าจะตัดต้นนึงเสร็จนี่นาน อ่า ตัดต้นนี้มา ต้นนี้น่าจะประมาณแปดวิท่านผู้ชม คือใช้เวลานานมาก อืม ดี เอ้ย มีฝนตก ฝนตกนี่ช่วยอะไร ฝนตกนี่ทำให้ ให้ ให้โตเร็วขึ้นนะฮะ แล้วก็มีติดสถานะเวทด้วยนั่นเอง คือต้นไม้ของผมเนี่ยติดเวทเห็นไหม คือเออเอาว่ะ เหมือนว่าเราเนี่ยจะขายได้ของที่มันแพงขึ้นแน่เลยนะท่านผู้ชมผมคิดว่า อันนี้ติดเวท เออ แบบนี้แหละ ที่ผมเนี่ยต้องการ และในตอนนี้ผมก็ตัดต้นไม้เสร็จแล้ว มาถึงเวลาที่เราเนี่ยจะลองเอาไปขาย คือผมได้เงินเท่าไหร่ครับพ่อค้า อ่า ขายทั้งตัว สี่ร้อยแปดสิบห้า บาท คือก็นะ ได้มาคูณสองเองเหรอ คือมันก็ไม่ได้อะไรขนาดนั้นนี่ <laughs> เอาเป็นว่า อะ ตอนนี้เนี่ยผมมีตังค์อยู่สี่ร้อย เอ้ย อันนี้สามร้อย เหลืออีกร้อยเก้าสิบ อ่ะ ซื้ออันนี้มา ซื้ออันนี้มาสอง แล้วก็เหลืออีกห้าสิบ อ่ะ ซื้ออันนี้มาด้วย ถึงเวลาปลูกฮะ ถึงเวลาปลูก อื้อหือ รอบนี้เรามาดี รอบนี้เรามาดี อืม ปลูกอันนี้ไปสอง แล้วก็ปลูกอันนี้มาอีกหนึ่ง อื้อหือ รีบโต รีบโต รีบโตต้นไม้ คือรีบโตแล้วก็ติดสถานะเวทด้วยนะ เพราะว่ามันจะได้คูณเงินเพิ่มขึ้นไปอีก คือผมอยากได้ ผมอยากได้ติดสถานะเวท ในระหว่างที่เราเนี่ยรอ เหมือนว่าจะมีต้นสองต้นที่มันโตแล้วท่านผู้ชม คือผมขอตัดต้นนี้ก่อน เพราะว่าเราเนี่ยจะได้ไม่ต้องรออีกสองต้นไง เดี๋ยวมันจะใช้เวลานาน คือ <laughs> ตัดทีนึงเนี่ยรอนานมาก ผมอาจจะต้องไปซื้อ pickaxe ใหม่ละ ไม่ใช่ pickaxe สิ ไปซื้อ axe ใหม่ คือต้องไปซื้อขวานใหม่ เอ้ย ต้นซ้ายสุดนี่มันโตยัง ต้นกลางนี่ก็ยังไม่แน่ใจ อีเวนต์หมดแล้วอ่ะ คือหมดไวเกินไปไหมอ่ะ คือต้นซ้ายสุดมันติดเวทหรือเปล่านี่ผมไม่แน่ใจอ่ะ เดี๋ยวขอตัดต้นนี้มาก่อน ต้นนี้เนี่ยน่าจะประมาณเจ็ดสิบท่านผู้ชม อื้อหือ เป็นการตัดไม้ที่ยาวนาน อันนี้ตัดได้ยัง โอ้โห อันนี้ยังตัดไม่ได้เลย คืออาจจะต้องรออีกสักแป๊บหนึ่งท่านผู้ชม ก่อนอื่นผมขอเอาของไปขายสักหน่อย เราเนี่ยจะได้เงินเท่าไหร่ อืม ขายทั้งตัว สี่ร้อยสิบห้า คือได้เงินเยอะอยู่ เอาเป็นว่าเดี๋ยวไปดูซิ มีขวานไหม ขวานอันนี้ อันนี้ราคาเท่าไหร่ อันนี้เนี่ย สี่ร้อย speed หนึ่งจุดสาม ฮะ power เนี่ย หนึ่ง ส่วนอีกอันหนึ่งอ่ะ อีกอันหนึ่ง อันนี้ หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย <laughs> เอา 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 สี่ร้อย มาก่อนอะ เอา สี่ร้อย มาก่อน ตอนนี้เหลือเงินอยู่ ยี่สิบสอง บาทท่านผู้ชม คือความหวังสุดท้ายคือต้นนี้แล้วเนี่ย คือเดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวไปดูที่ backpack สิ backpack อะ เอานี้มา หนึ่งจุดสาม ฮะ มา ผม เอ้ย มันขุดได้แล้ว มาเลย อุ้ย เจ็ด หก อื้อหือ ไวมาก ไวมาก สาม สอง หนึ่ง เรียบร้อย สี่ร้อย นี่ช่วยเราได้เยอะนะ อืม และนี่คือ อ่า เป็นต้นไม้ที่ผมตัดมาเมื่อกี้นี้ท่านผู้ชม คือราคาเท่าไหร่ ดูสิ อันนี้เนี่ยแพงสุดเลยนะ อืม เดี๋ยวติด หกร้อยสามสิบสอง บาท คือผมเริ่มมีเงินมีทองไหลมาเทมา ดูซิมีอะไรบ้าง อืม มีอีกไหม เหมือนว่า โอ้โห อันนี้ สองพันห้าร้อย อันนี้ ห้าสิบ ซื้อต้น ห้าสิบ มาก่อน <laughs> ซื้อมาหมด เหมาหมด เหมาหมดตลาดต้น ห้าสิบ เอาเป็นว่า อ่ะ ไปต้นนี้ก่อนแล้วกันฮะ คือ อ่ะ เดี๋ยวปลูกไป ปลูกทิ้งเอาไว้ เผื่อว่ามันจะมีสถานะอื่นเข้ามา อืม ปลูกทิ้งเอาไว้ ประมาณนี้ก่อนแล้วกันนะฮะ โอเคฮะ สำหรับคลิปนี้เนี่ยก็ลาท่านผู้ชมไปก่อนแล้ว เจอกันใหม่คลิปหน้า สำหรับวันนี้เนี่ย สวัสดีครับ